อุ้ย ไลออนไฟดับ ไฟดับเกือบ3รอบแล้วครับคืนนี้ ผมมาซ่อม อุ้ย คืนที่สอง สวัสดีทุกคนนะครับ และวันนี้กลับมาอยู่กับผมน้ำชาครับ และวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Roadside Shawarma เป็นคืนที่2แล้วนะครับ ผมมาต่อให้แล้วครับ <laughs> มาครับ คืนนี้จะเป็นยังไง ไปเริ่มกันเลยครับ
Hey,
ว้าวดีใจที่ได้พบคุณฉันหมายถึง
nice to see you, I mean,
คุณไม่ได้ยอมแพ้เยี่ยมมาก คุณต้องการ200ดอลลาร์ และชวาม่าฟรีอย่างแน่นอน เราได้ทำการปรับปรุงบริเวณนี้ เราได้เพิ่มมะเขือเทศ ไม่ใช่ขนาดใหญ่ ในตอนนี้ใช่ไหม แต่มันมีเหตุผลจริง จำไว้ ฉันบอกว่ากติกาเป็นสิ่งที่สามารถปรับใช้ได้อย่างอิสระ ดังนั้นฟังให้ดี น่าสนใจนะเนี่ย พี่น้องอาจมาในวันนี้ พี่น้องจะมาเรื่อยๆ พี่น้องที่สองจะต้องใช้คำสั่งเดียวกับคำสั่งแรก คำสั่งเดียวกันเหรอ แต่มันมีข้อจำกัด เพราะบางอย่างเครื่องหมายไม่ได้ทำหน้าที่ได้เมื่อมีพี่น้องตัวที่สองในบริเวณ หมายความว่าคุณจะต้องทำซ้ำคำสั่งแรกจาก กระดาน จากนั้นว่าคุณจะ อ้าว นอกจากนั้นยังเปลี่ยนเนื้อทอมโปให้มันแปลกนะ ฉันจะบอกว่า เอ๊ะหากมันเคลื่อนไหวและหายใจได้ วิ่งไปที่สนามหญ้าแล้วจนกว่าไฟจะปิดไฟจะเปิด เพียงแค่ทำสิ่งนี้เราไม่ต้องสงสัยเรากำลังดำเนินการอยู่ ขยับได้ด้วยเหรอวะ และด้วยเหตุผลบางอย่างที่ยังไม่ทราบไฟจะกระพริบก่อนที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะโปรดให้ความสนใจ โชคดีการทำงานในวันนี้ บร ไก่ย่างขยับได้ น่ากลัวพี่ เฮ้ย อันนี้พี่มาจาก Plants vs Zombies ใช่ไหมพี่ แม่ ซอมบี้ตามมาไหม บ็อกซี่โคล่าไก่มะเขือเทศ มันมะเขือเทศจะค่อนข้าง popular นะนี่ สั่งมา2อันเลย ได้ ฮึบ สั่งเหมือนเดิม ใส่ผักก่อนก็ดี แต่แป้งมันก็ยังเป็นแป้งเดิม แป้งมันจะหายใจได้ไหมในคืนที่3เนี่ย <laughs> ได้ ไก่อีกอันนึง มะเขือเทศ ฮึบ แต่ไม่มีผักกาดเลย สงสัยก็จะกินแบบ ไม่รู้สิ นั่นสิ อาจจะไม่ได้ชอบซอสมะเขือเทศก็ได้ เลยกินเป็นเนื้อเอา ไก่ ฮึบ ม้วนไป นี่ครับ อันสุดท้าย ไปกันเลย ขอให้อร่อยครับ ระวังอย่าโดนซอมบี้กินนะ <laughs> โอ้ มีลิงเกาะมาด้วยนะ มา ชาวมาไก่ผักกาดมะเขือเทศไก่มะเขือเทศบ็อกซี่โคล่าอ่ะ เอาบ็อกซี่ไปกินก่อนนะครับ ไก่มะเขือเทศผักกาด ไก่มะเขือเทศอ้าว คนนี้มาครับเปิด ผักกาดกับมะเขือเทศนะ คนแรกนะ กินไปกินไป ที่ถึงไก่อะใส่ไก่อะ ต้องโปรตีนนะ <laughs> ช่วงนี้ติดไลออนทอยเลทนะ <laughs> ไก่มะเขือเทศ ไก่ มันจะหายใจยังไงนี่เนื้อไก่มัน เป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะ ขออร่อยครับ มันมีหมอกด้วยใช่ไหมนะถ้าผมมองไม่ผิด โอ้มาก่อน ซ่อมไฟครับผมวาย Lion Toilet ป้ายก็ยังเป็นป้ายเหมือนเดิม ซ่อมไฟซ่อมไฟ ซื้อ กลับไปทำงานต่อมันไม่น่ามี ทำไมมันต้องมาตอนนี้อีกแล้วเนี่ยซ่อมไฟเสร็จมาทุกทีเลยพี่เอ้ย เอานี่อะไรกันเนี่ย ถ้าคุณเคยเห็นผู้ชายคนนี้หรือเปล่าโปรดระวัง เคยเห็นคือท้าย กับถุงขยะถ้าคุณเจอเขา โปรดโทร04023แล้ว ตรงหน้านี่คือผมต้องรับนี่ใช่ไหมเนี่ย ได้ เป็นไงเป็นกันครับ กรุณาค้นหาเขาและโทร ตายไม่ได้มาสั่งชาวาม่าด้วย พี่ให้ทิปผมไหมอ่ะ อะไรว่าวันนี้มันมีแต่อะไร ต้องใช้อร่อยกลับมา ไข่มะเขือเทศอุ้ย กินเหมือนเดิมเลยพี่ กินไก่กับมะเขือเทศพี่ไก่ที่กาล่างเป็นมะเขือเทศเนี่ย ถ้างั้นมาเนี่ยจับทำชาวาม่าต่อนะ ได้เป็นแบบสูตรพิเศษสูตรยักษ์ตัวใหญ่ ฮึบ นี่ฮะ ฮิฮิชาวาม่ายักษ์ เนื้อไก่ ฮึบ มะเขือเทศฮึบ นี่ครับขอให้อร่อย แต่ว่าพี่เขาไม่โดนซอมบี้กินนะ กลับมาอีกแล้วพี่เอ้ยไก่มะเขือเทศเมื่อกี้ยังไม่พอจะ ไอ้คนตรงนั้นมันเอ้ยโยเอ้ยโบใครอ่ะ โอ้มาก็มีแต่อะไรวะเนี่ย โอ้ แต่มันเหลี่ยมมากเลยคนนั้นนะ มันไม่น่ามาถุงขยะได้นะมันเหลี่ยมขนาดนั้น เนี่ยกลับมาสั่งอันเดียวซะด้วย หรือว่าซอมบี้มันขอกินนะ ไม่รู้เลย อันนี้ถุงขยะ อะไรกับถุงขยะนั้นเหรอ
Mind your own business.
ดูแล ธุรกิจของคุณเองแค่หุบปากก็ส่ง
Just shut up and work.
ของมา ผมควรโทรไหมเนี่ย มันก็สั่งอาหารถ้าโทรมันก็เราจะไม่ได้เงิน แต่เล่นตามเกมกันนะเดี๋ยวผมไปโทร มันก็น่าสงสัยจริงๆนะคนนี้อาจจะ สีเสื้อมันก็เหมือนนะ โทร4023 4023โหยหวน ช่วยด้วยครับมันมีคนถือถุงขยะมาอยู่หน้าร้านนะช่วยจัดการหน่อยนะพี่ อันนี้คือ อ๋อมันไปแล้วครับ ต่อไปนะ อุ้ย ไปไหนเนี่ย จะวิ่งแล้วมั้ยโดนผีไล่ไปแล้วชวาม่าไก่ผักกาดหอมชวาม่าไก่มะเขือเทศ ครั้งนี้ไม่ใส่มะเขือเทศนะ แต่มีแค่ผักกาดหอม สงสัยกินด้วยกันแล้วไม่ work สั่งแยกอย่างอันนะ ไลออนโปรตีน <laughs> นี่ครับเอาไป ไก่มะเขือเทศ อุ้ยมะเขือเทศเหลือ3อะ ว่าต้องเติมแล้วล่ะ มันจะมีพี่น้องอะไรสักอย่างมาอีกยังไม่เห็นเลย ว่าผมเติมผักก่อนดีกว่า กระหล่ำเหลือ3มะเขือเทศเหลือ2เดี๋ยวผมเติมผักก่อนดีกว่า เอ๋ ไป พี่น้อง มันน่าจะเป็นพี่น้องนะเนี่ยมัน หน้าตาอย่างนี้เดี๋ยวผมเติมผักก่อนดีกว่า ผีรอได้คนรอไม่ได้ไลออนโกสเวย์ ไว้ ไว้ ใส่ นั่นแหละ มะเขือเทศอีกอันหนึ่ง มันน่าจะมีปุ่มวิ่งนะหรือหนีได้ มา ชาวาม่าไก่ผักกาดมะเขือเทศอันนี้ผมต้องจำให้น้องเขาด้วยใช่ไหม คิดว่าใช่ หน้าตาอย่างนี้ไม่น่าใช่คนปกติแน่ๆ เขาไปฮาโลวีนมานะที่กอทีนไหม ถ้าเขาไม่สั่งน้องเขาไม่สั่งเขาจะ ร้านผมจะไปต่อได้ไหม นี่ครับเอาไปเลยฮึบ thank you ติ้ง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 หน้าเหมือนกันเลยเนี่ย ไม่มีคำสั่งด้วย ชุดก็เหมือนกันแสดงว่าผมต้องทำอันเมื่อกี้ มันก็ ค่อนข้างง่ายนะเนี่ย ใส่ทุกอย่าง ห้องน้ำหลังร้านมีนะครับเผื่อพี่ของคุณน่าจะไปเข้าห้องน้ำอยู่ ฮึบ นี่ครับอีกอันหนึ่งฮึบ แซบๆครับแซบๆนี่ <laughs> ผมนึกว่าผมทำผิดเกือบแล้วเกือบแล้ว แล้วสนามหญ้ามันคือสนามตรงไหนเนี่ย อุ้ยพี่แว่นตาเท่ยังพี่ขอไหมพี่ เหมือนนักล่าเลย บ็อกซี่โคล่าสองอัน อันนี้น่าตื่นตลอดคืนเอาไปเลยพี่ ฮึบ เอาไปพี่ ชาวาม่าไก่ผักกาดมะเขือเทศจัดไป ชาวาม่าน่าจะมีแบบ อุ่นร้อนได้นะเนี่ย แต่ว่า ในเตานะผมไม่ได้ใช้เตาตั้งแต่คืนแรกอะ ผมว่ามันน่าจะอุ่นได้นะบางที อาจจะแบบ มีให้เล่นเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับอุ้ยผมลืมผักกาดเดี๋ยวผมทำใหม่ก่อนลืมผักกาดบายพูดเพลินไปหน่อย ฮึบใส่ผักสองอย่างฮึบ ฮึบ ไก่ ฮึบแต่มันไม่มีชวาม่าที่ไม่มีไก่นะมันมีไก่เป็นส่วนผสมทุกอย่างนะเนี่ย ชวาม่าไก่ มีแต่ไก่อะ แล้วไก่มันจะเต้นอีกวายแล้วผมจะขายอะไรทีนี้เนี่ย จริงๆไฟกระพริบไก่มันเต้นนะไก่มันเต้นนะผมต้องออกแล้วพี่ มันไม่น่าดี เผื่อมันลุกขึ้นมาเต้น ชิกกี้ชิกกี้สักอย่าง ผมว่าอันนี้น่าจะหลังร้านนะผมออกไปไหนไม่ได้แล้วพี่อุ้ย อันนี้มันผมต้องซ่อมไหมเนี่ย ไลออนแทสแบ็ก กลายเป็นถุงขยะหนึ่งมัน ไฟติดแล้วเดี๋ยว ผมว่ามันน่าจะไปแล้วแหละ อันนี้มันจะมีอะไรมาอีกไหมเนี่ย ไม่มี พี่เขายังรอดจาก ไอ้ ซอมบี้ได้เนี่ย เฮ้ยพี่เขาเปลี่ยนเป็นผักกาดหอมแล้ว สุดสุดสุดแบบนี้ เอาเลยครับโคล่าฮึบ another โคล่าฮึบ ไก่ผักกาดหอม yes sir ไม่กินมะเขือเทศแล้ว สงสัยซอมบี้ไม่ชอบ บอกช้อยบอกช้อยนะ ฮึบ ฮึบ หอม ส่งเลยฮึบ ขออร่อยครับ นิ่งนิ่งนิ่ง คืนนี้ช่างยาวนาน น่าอร่อยนะชวาม่าไก่ชวาม่าไก่ผักกาดหอมแล้วบ็อกซี่โคล่า แขนมันน่ามาทำชวาม่ามากเลยนะ <laughs> เหมือนขาหมูนะ ชวาม่าไก่ ไก่ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ไก่ใช่ไก่กับไก่ผักกาดหอม นี่ครับส่งไป อีกอันหนึ่ง ฮึบ ฮึบไก่ฮึบ ผักกาดหอมผักกาดเหม็น แพ้เสียงในหัวนี่ ขอหน่อยครับ แต่มันไม่มีคนมายืนนะน่าจะไปแล้วน่าโดนผีจัดการ อุ้ย ไลออนไฟดับ ไฟดับเกือบ3 รอบแล้วครับคืนนี้ ผมมาซ่อมอุ้ย โร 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 อะไรเมื่อกี้ตกใจจริงเลย น่ากลัวขนลุกเลยไลออนเซนอุ้ย ไม่มีผี มีแต่เมื่อกี้นะ ว้าว พี่จะไปเดินอะไรต่อไหม แดงมาใช่ บ็อกซี่โคล่า2กับไก่มะเขือเทศจัดไป บ็อกซี่โคล่า บ็อกซี่โคล่าไก่มะเขือเทศกินสีแดงเหมือนชื่อ เหมือนเสื้อเลย เหมือนเสื้อเลย วันนี้ ทำไก่ฮะ ไก่มะเขือเทศนะ อร่อยฮะ <laughs> จัดเลยครับขออร่อยครับ คืนนี้ กลับมาเลยเหรออร่อยขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ไก่ผักกาดหอมไก่ผักกาดหอมสงสัยมะเขือเทศไม่อร่อยแต่ น่าจะลองมะเขือเทศเพิ่มเหมือนกันนะ บ็อกซี่โคลาด้วยจัดไป เอ้าโอเคพี่ส่งเลย ไก่ผักกาดหอม2ไก่รวม1โอเคพี่ สงสัยมะเขือเทศไม่อร่อย ไก่ โอ๊ย ไก่ คืนสองมันค่อนข้างยาวนะ ยาวกว่าคืนแรกมากเลยนะ สงสัยมันคิดว่าเราเล่นเป็นนะ มันก็เลยยัดมาหมดเลย มันจะมี ผมว่ามันมีคืนสามไหมเนี่ย แต่ว่ามันจะยาวกว่านี้ได้อีกเหรอเนี่ย ส่งไปครับ ต่อไปรวมอันสุดท้าย เนื้อเทศไล่ใกล้หมดนะ ผักกาดยิ่งเหลือน้อยไป ว้ายัง เอ้า เอ้า ลงไปพร้อมกัน อ่ะ ส่งได้ไหมเนี่ย ส่งได้แล้ว Yes sir ไปครับ ขอให้อร่อย ผ่านนะ วันที่สองจบแล้ว คืนที่สาม เดี๋ยวคืนที่สามผมจะมาเล่นต่อในคลิปหน้าครับ เพราะว่าผมว่ามันต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกแน่ๆ ผมเก็บไว้คลิปหน้ากันนะ ไว้ เอ้า ผมหลบใต้โต๊ะได้ เดี๋ยว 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 อุ้ย แบบนี้น่าสนใจนะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในคืนที่สามครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ